สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้งดไปออกกำลังกายนอกบ้านเนาะ มันอยู่ในบ้านก็คักอยู่แนวเฮ็ดก็ได้ เบิ่งๆ ออกกำลังกายนี่เฮามื้อนี้ แต่ฝนตกมานี่ ติดต่อกันมา 2-3 อาทิตย์มานี่ บ่ได้กวาดพี่น้องถนนนี่ ใบไม้หล่นลงมาเนาะ นี่หูกระจง ออกกำลังกายนี่แหละมื้อนี้ กวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สะอาดสะอาดแล้วถนนด้านหลังเนาะคุณนะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้เวียกได้งานไปนำ ก็ บ่ต้องอยู่ซื่อๆมันละเนาะชีวิตมันมี ชีวิตอยู่เนี่ยแข็งแรงอยู่ก็เฮ็ดไป มันไปจ้างผู้ใดมาเฮ็ดให้มันเขาก็บ่มาดอก มันบ่พอสิจ้างส่ำนี้นิดๆหน่อยๆก็เฮ็ดไปอยู่ไป เอามื้อนี้ออกกำลังกายแล้วก็ขออนุญาตไป อาบน้ำอาบท่า กินข้าวพักผ่อน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ